กาโร่ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดไซตามะนะครับและพลังนะครับที่โคตรจะขี้โกงสุดๆเลยของพี่แกสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพันแมนทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับตัวร้ายนะครับหรือว่าศัตรูนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ไซตามะนั้นเคยพบเจอมานะครับอย่างกาโร่นะครับผมเชื่อว่าหลายคนนั้นก็คงจะไม่เถียงแล้วล่ะว่ากาโร่นั้นนับได้ว่านะครับเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับเท่าที่ไซตามะนั้นได้พบเจอมาคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันยังขี่กับโบรอสอยู่ใช่ไหมแต่นะครับเวอร์ชันอาจารย์มุราตะนั้นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วแหละครับว่ากาโร่นั้นเหนือไปกว่าโบรอสแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นศัตรูนะครับที่ทำให้ไซตามะต้องเอาจริงเอาจังในการต่อสู้สุดๆเลยนะครับและถึงขนาดเอาจริงเอาจังไซตามะนั้นนะครับก็ยังไม่สามารถจัดการได้นะในวันที่เราอัดคลิปกันอยู่นะครับแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับก่อนไปรู้ว่ากาโร่นั้นมันเทพเวอร์วังอลังการขนาดไหนนะครับในฐานะศัตรูนะครับที่แบบว่าแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ไซตามะเคยพบเจอมาก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นก็สำหรับกาโร่นั้นนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นตัวร้ายหนึ่งตัวนะครับที่ค่อนข้างมีมิติสูงเลยนะครับเป็นคนเนี่ยที่ดันนะครับชอบตัวร้ายสุดๆเลยนะครับไม่อยากจะเป็นฮีโร่เรียกได้ว่าชีวิตก็ผิดแปลกไปนะครับจากคนอื่นนะครับคนอื่นอยากจะเป็นฮีโร่แต่ไอ้เจ้านี่เนี่ยอยากจะเป็นตัวร้ายนะครับซึ่งแน่นอนนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยด้วยการต่อสู้นะครับที่ดูเดือดนะครับระหว่างไซตามะกับกาโร่นะครับกาโร่นั้นก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆจนในตอนนี้นะครับกาโร่นั้นก็ได้พลังนะครับระดับ cosmic นะครับหรือว่าพลังระดับพระเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งพลังของกาโร่ในตอนนี้เนี่ยผมว่าจริงๆโอเคมันอาจจะสู้ไซตามะไม่ได้หรอกด้วยความที่ว่าไซตามะมันคือพระเอกของเรื่องนี้เนาะแต่ถ้าพูดถึงนะครับฝีมือของเขาในตอนนี้ผมว่าพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับทำให้ไซตามะนั้นสนุกกับการต่อสู้มากๆจึงทำให้นะครับกาโร่เนี่ยมันมีความแข็งแกร่งที่หลากหลายนะเพราะว่าเขานั้นนะครับก็มีความแข็งแกร่งศิลปะการต่อสู้นะครับที่ได้รับการเรียนมานะครับจากสำนักต่างๆนะคือพี่แกนั้นก็มักจะไปเรียนนะครับเรียนนู่นเรียนนี่นะครับ feel ว่าเดี๋ยวไปเรียนมวยไทยนะเดี๋ยวไปเรียนนะครับคาราเต้อะไรต่างๆมากมายเลยจึงทำให้นะครับเป็นคนที่มีศิลปะการต่อสู้ครบเครื่องและก็ครบครันสุดๆเลยและก็มีพลังมากมายด้วยนะครับซึ่งแต่ละพลังนั้นนะครับที่ได้มาล้วนแล้วแต่ไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยเอาพลังแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับซึ่งเป็นพลังที่โหดเลยนะเพราะว่าแค่ยืนเฉยๆนะครับคนอื่นนั้นก็สามารถตายได้ด้วยความที่ว่ากาโร่นั้นได้พลังระดับพระเจ้านะครับจึงทำให้ออร่าที่ออกมาจากตัวของเขานั้นเป็นออร่านะครับที่ทรงพลังสุดๆเลยนะครับก็คือ feel แบบพลัง cosmic อะไรอย่างเงี้ยจึงทำให้มนุษย์ปกติทั่วไปนะครับเพียงแค่ได้พบสบตาในตัวของกาโร่หรืออยู่ใกล้ๆกาโร่เท่านั้นเขาคนนั้นนะครับก็ต้องลงไปนอนกองกับพื้นนะครับเลือดกำดงเลือดกำเดาไหลนะครับก็คือภายในร่างกายเนี่ยมันก็จะเริ่มแตกซ่านผมก็เริ่มจะร่วงนะครับก็คือ feeling แบบว่านะครับร่างกายนั้นเนี่ยมันก็เริ่มที่จะไปเลยแหละครับกับการที่ถูกนะครับรังสี cosmic นะครับหรือว่ารังสีระดับพระเจ้าเนี่ยของกาโร่นะครับในการกลืนกินคนคนนั้นนะครับเอาง่ายๆเนี่ยแค่ยืนเฉยๆมนุษย์ธรรมดานั้น ก็ไม่สามารถนะครับต่อกรนะครับกับกาโร่ได้แล้วร่างกายนั้นยิ่งแย่และยิ่งทรุดลงหรือนะครับอย่างที่ผมจั่วไปก่อนหน้านี้นะครับว่าศิลปะการต่อสู้นะครับของกาโร่นั้นก็ไม่ธรรมดานะครับด้วยความที่ว่านะครับก็เป็นศิษย์หลายสำนักนะก็เลยมีท่าแปลกๆนะครับและท่าทรงพลังทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นนะครับท่าโกคิคุเรสึนะครับหรือแหวกสุญญากาศคำรามโดยจะเป็นการต่อยนะครับที่ทรงพลังและรุนแรงสุดๆเลยนะครับจนทำให้ลมนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นแรงโจมตีใส่ศัตรูนะครับก็เลยเป็นความแรงนะครับจากพลังหมัดที่รุนแรงสุดๆเลยหรือจะเป็นท่านะครับปลดปล่อยใจกลางระเบิดนะครับก็คือเป็นการต่อยหมัดเดียวนะแต่ว่าจะเป็นหมัดเดียวที่มันแรงมากๆเลยนะครับจึงทำให้นะครับจะเป็นการโจมตีที่รุนแรงนะครับเพียงแค่หมัดเดียวนะครับสามารถ stop นะครับหรือหยุดศัตรูนะครับที่ห้าวๆได้เลยล่ะเป็นการโจมตีอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่เน้นการโจมตีที่มันรุนแรงสุดๆเพียงแค่หมัดเดียวเท่านั้นจริงๆมันก็ยังมีอีกนะอย่างเช่นนะครับใช้ลมเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นลมเฉือนนะครับก็คือจะเป็นการสร้างลมมาและใช้แบบว่าเป็นลมเนี่ยคอยเฉือนร่างศัตรูนะครับให้คล้ายกับใบมีดนะครับซึ่งจะเป็นหนึ่งท่านะครับที่สร้างความเจ็บปวดและสร้างบาดแผลกับศัตรูสุดๆและก็ยังมีอีกนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นหมัดนะครับที่สามารถสร้างเป็นนิวเคลียร์ฟิชชันได้ก็คือหมัดเนี่ยของกาโร่นั้นมีพลังระดับทำลายล้างนะครับระดับนิวเคลียร์เลยนะครับคิดดูแล้วกันว่าปกตินิวเคลียร์1ลูกเนี่ยสามารถทำลายเกาะได้ทั้งเกาะเลยนะครับแต่นี่นะครับอยู่ในหมัดของกาโร่นะครับจึงทำให้การโจมตี1ครั้งของกาโร่นั้นมีประสิทธิภาพนะครับเทียบเท่ากับนิวเคลียร์เลยนะครับซึ่งมันรุนแรงมากๆเลยนะและการโจมตีระดับนิวเคลียร์ของกาโร่นั้นนะครับก็ปล่อยกัมมันตสารรังสีออกมานะครับจึงทำให้นะครับฝนที่ตกนะครับเมื่อโดนนิวเคลียร์ของกาโร่นั้นนะครับจะทำให้ฝนนั้นนะครับกลายเป็นฝนพิษฝนดำนะครับซึ่งอันนี้ก็อ้างอิงนะครับมาจากที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับตอนที่ญี่ปุ่นนั้นโดนนิวเคลียร์นะครับในการยิงเข้ามานะครับหลังจากนั้นเนี่ยประเทศญี่ปุ่นนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นฝนอะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นสารพิษนะครับที่ร่วงหล่นลงมาทั้งนั้นเลยและยังมีพลังอีกนะครับแหมพลังมันเยอะจริงๆนะก็คือพลังการก๊อปปี้นะครับกาโร่ในร่างพระเจ้านั้นสามารถก๊อปปี้พลังของคนอื่นได้อย่างเช่นนะครับการที่กาโร่นั้นนะครับก๊อปปี้นะครับหมัดของไซตามะคือไซตามะเนี่ยต่อยหมัดจริงจังหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นหมัดนะครับที่โคตรทรงพลังสุดๆเลยกาโร่นั้นสามารถก๊อปปี้นะครับพลังหมัดนั้นของไซตามะได้จึงเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะที่ทำไมกาโร่นั้นถึงสามารถต่อกรนะครับกับไซตามะได้อย่างดีและแน่นอนนะครับพอกาโร่ของเรานั้นนะครับมีพลังการก๊อปปี้พี่แกนั้นก็ก๊อปปี้ยับแม่ยับเลยนะครับซึ่งแต่ละพลังที่ก๊อปปี้มาก็โหดทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นนะครับท่าหมัดแรงโน้มถ่วงนะครับที่ก๊อปปี้นะครับจากฮีโร่คลาส S อันดับ1นะอย่างบลัสมาซึ่งแน่นอนนะครับเป็นพลังหมัดที่ทรงพลังนะครับแลกศัตรูโดนไปเลยแล้วก็นะครับจะหนักอึ้งมากๆนะครับด้วยความที่ว่าเป็นแรงโน้มถ่วงและยังมีการก๊อปปี้นะครับก็คือการวาร์ปนะครับซึ่งวาร์ปเนี่ยจะเป็นท่านะครับของบลัสเหมือนเดิมนะครับซึ่งกาโร่นั้นก็สามารถก๊อปปี้ท่านี้ได้จึงทำให้กาโร่นั้นก็ไป combo ในหลายๆท่าเลยนะครับในการต่อสู้ของตนเองนะครับในการวาร์ปไปมานะครับในการโจมตีไซตามะซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็นท่าของกาโร่นะครับจริงๆอนาคตมันต้องเพิ่มอยู่แล้วแหละท่ากาโร่ยังไม่ตายนะเพราะว่าพี่แกนั้นสามารถก๊อปปี้ท่าคนอื่นได้นะครับโดยในตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยละกันว่าทำไมกาโร่นั้นนะครับถึงแข็งแกร่งขนาดนี้เพราะว่าหากไซตามะต่อยมาแรงแค่ไหนกาโร่นั้นก็สามารถก๊อปปี้นะครับความแรงหรือท่าพวกนั้นได้ทั้งหมดเลยนะครับสิ่งเดียวนะครับที่จะทำให้กาโร่นั้นพ่ายแพ้ต่อไซตามะ คือร่างกายของพี่แกนี่แหละจะทนรับนะครับพลังหมัดของไซตามะนะครับได้มากน้อยมากแค่ไหนเพราะในตอนนี้เนี่ยหากพูดเรื่องการโจมตีแล้วก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าไซตามะนะด้วยความที่ว่าสามารถก๊อปปี้นะครับทั้งพลังรูปแบบการโจมตีหรืออะไรได้ทั้งหมดเลยนะครับจึงทำให้กาโร่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลละกันนับได้ว่าเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับของไซตามะนะครับซึ่งมันผมว่ามันก็ใกล้จบแล้วนะสำหรับเรื่องราวนะครับของกาโร่ที่ปะทะกับไซตามะนะครับต้องมารอดูแหละครับว่าจุดจบจะเป็นอย่างไรกาโร่นั้นจะสามารถรอดได้หรือเปล่านะครับถ้าเป็นเวอร์ชันอาจารย์วันเนี่ยก็คือรอดได้นะคือว่าหนีไปได้แต่เวอร์ชันอาจารย์มุราตะนั้นนะครับผมว่าไม่แน่นะอาจจะตายก็ได้นะในเมื่อนะครับกาโร่นั้นไปฆ่าศิษย์รักของไซตามะนะครับอย่างทางด้านเจนอสไปอันนี้ก็ต้องเฝ้ารอในการรับชมนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นพลังทั้งหมดและการคร่าวๆนะของกาโร่นะครับซึ่งเป็นพลังที่โคตรจะโหดเลยนะครับของกาโร่เพื่อนๆนะครับชอบตัวละครตัวนี้หรือเปล่าผมว่าหลายคนนั้นเชียร์กาโร่กันนะมันจะมีกี่เรื่องวะเนี่ยที่คนนั้นเชียร์ตัวร้ายมากกว่าพระเอกนะครับก็คือสงสารกาโร่นี่แหละที่ต้องมาเจอนะครับตัวละครติดบั๊กนะครับอย่างไซตามะนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบสำหรับคลิปนี้และเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันและอยากจะรับชมอะไรนะครับก็คอมเมนต์แล้วก็ request มานะครับก็จัดให้ตามคำขอแน่นอนอันนี้ก็จัดให้นะครับเพราะว่าหลายคนนั้นก็อาจจะหลงลืมไปนะครับไม่ได้ดูนานว่าเฮ้ยกาโร่มีพลังอะไรบ้างหรือนะครับคิดว่ากาโร่มันโหดแค่ไหนคลิปนี้นะครับก็ตอบไปในตัวเลยแหละครับว่าก็คนมันก๊อปปี้พลังคนอื่นได้นะครับศัตรูยิ่งโหดมากแค่ไหนกาโร่นั้นนะครับก็สามารถไล่ลงไปนะครับหรือว่าตามระดับนะครับของศัตรูได้ด้วยเช่นกันเป็นตัวละครนะที่ขี้โกงนะครับโกงทั้งร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับความสามารถทั้งนั้นแต่ก็เชื่อว่านะครับก็ไม่น่าคณามือไซตามะหรอกนะครับเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมานะครับคิดยังไงบ้างกับกาโร่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ